ได้โบนัสเดือนที่ห้าแล้วค่ะ เดือนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> เกี่ยวไปถึงไหนเลย ได้เดือนที่ห้าแล้ว เฮ้ย เอ ไอ จ๋า ช่วยหน่อยสิคะ ช่วยดันคลิปด้วยช่วยดัน ยอดวิว ช่วยดันแบบ เปิดค่าการมองเห็นให้หน่อยนะคะ ส่งโบนัสมาให้เดือนที่ห้าแล้วก็ดีใจอยู่นะคะ ดีใจอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่มาร์คนะคะ ขอบคุณเฟซบุ๊กนะคะ ที่ออกออกปากเป็นไรเนี่ย <laughs> ที่ส่งนะคะ โบนัสเดือนที่ห้ามาให้นะคะ ส่วนโบนัสเดือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็อยากจะให้แบบว่า เอ ไอ นะคะ ฝากถึง เอ ไอ นะคะ ช่วยนะคะ ช่วยเปิดค่าการมองเห็นเยอะๆให้ดิฉันหน่อยนะคะ เฟซบุ๊กชื่อนะคะ Srisuda chuamark นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ช่วยแบบว่าเปิดค่าการมองเห็น ช่วยแบบว่าโอ้ให้เพื่อนๆแบบ เปิดค่าการมองเห็นให้เพื่อนๆแบบเปิดการเข้าถึงเยอะๆหน่อยนะคะ แบบว่าจะได้แบบว่าโอ้ยมีแบบค่า เอ่อ น้ำพริกปลาทูชูรงชูรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้แบบมีแรงจงแรงใจนะคะ ส่งงานก็ส่งบ่อยอยู่นะคะ โอ้ส่งงานทุกวันนะคะ บางวันก็นู่นนะคะสิบห้าโพสต์นะคะ เขาบอกว่า <laughs> วันหนึ่งนะคะ ต้องส่งงานนะคะ คลิปสั้น คลิปเรียวนะคะ ภาพนิ่ง สตรง สตอรี่อะไรนะคะ เออ วันหนึ่งให้ได้สิบห้าโพสต์นะคะ อีฉันก็หูวันหนึ่งนะคะ ทำยังไงก็นับชั่วโมงเลยค่ะ เขาบอกว่าถ้าส่งแบบว่าพร้อมๆกันมันจะแบบว่าทับซ้อน เออเป็นพวกรูปภาพคลิปวิดีโอนะคะ ให้ห่างกันสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงละโพสต์ก็ได้ค่ะ ชั่วโมงละโพสต์ดิฉันก็แบบว่าฟ้าเลยค่ะ บางทีก็ทำงานอยู่เนาะทำงานอยู่ก็ บางทีก็ลงลงแบบว่า เออ ดูเวลานะคะ โอ้ ถึงเวลาแล้ว <laughs> ก็เป็นโพสต์นะคะ โพสต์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 โอ้ก็ทำตามแล้วเนาะ ก็รบกวนนะคะฝากนะคะ ฝากถึง เอ ไอ ช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้หน่อยนะคะ ไหนๆก็ส่งโบนัสเดือนที่ห้ามาแล้วก็ขอให้ปังๆเหมือนกับคนอื่นเขาบ้างนะคะ เออ ขอให้คลิปปังๆ ขอให้ภาพนิ่งปังๆ ขอให้ทุกอย่างปังๆปุริเย่ไปเลยค่ะ เออ นะคะ ไหนๆก็ส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาแล้วนะคะ ก็เปิดค่าการมองเห็นให้หน่อยนะคะ จะได้แบบว่ามีกำลังใจนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็บ่นไปงั้นแหละ ก็ลงคลิปปกติต่อไปนะคะ ก็ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็ลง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 ไปนะคะ มีความสุขกับการได้ทำในสิ่งสิ่งนี้ในจุดจุดนี้นะคะ ก็ไม่มีวันย่อท้อแล้วค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราชอบด้วยนะคะ แต่ก็ขอความกรุณานะคะ ให้ เอ ไอ เปิดค่าการมองเห็นให้นิดนึงนะคะ ไม่นิดนึงก็ได้ค่ะ ขอให้แบบเปิดค่าการมองเห็นให้เยอะๆไปเลยนะคะ จะได้แบบว่ายอดอยู่เยอะๆปังๆ ขอให้ทุกคนมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ